กับนมัสการครับหลวงพี่
กราบนมัสการคร
กราบนมัสัการ
บ
เอาเจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่
จ้า
มื้อนี้มาตามแนวทางโค้งสุดท้าย
ของรัฐบาลเนาะ
ครับหลวงพี่ฝัน
รัฐบาล
ส่วนรัฐ
บ่ครับ
ไทยนะครับ
รัฐบาลก็ปล่อยไปแต่มือหลังวันพระใหญ่พุ่นล่ะปล่อยไปแล้ว
ครับ
ปล่อยไปแล้วแล้วมาว่าว่าจะมาเสี่ยงเมื่อคืนนี่ ว่าจะมาเสี่ยงเสี่ยงเมื่อคืนนี่
ประกาศ
เสียง นิมิตฝันบ่ครับ
ฝัน
ฝันว่าจังไหนครับหลวงพี่บอกสู่ฟังหน่อย
ฝันว่าไปนั่งอยู่กองสลาก
อู้
ฝันว่าไปเบิ่งเขาหมุน
บุย
โอ
ปาด
หืม
้ ฝันดีแท้
ไปเบิ่งเขาหมุนใส่ผ้าเหลืองเนี่ยไปนั่งเบิ่งเขาหมุนอยู่กองสลากว่าซั่นหมุนกุดุนกุดุนก็จังเขาออกถ่ายทอดสดนี่
ครับ
ครับ
หมุนวหมุน
ไปร่วมไปร่วมฟังน้ำเขาไปร่วมเบิ้ง
แม่ไปร่วมเบิ่งร่วมฟังน้ำอยู่น้ำเขาเขา
ครับ
ไปเบิ่งเขาหมุนวงล้อ
หมุน แม่น
ปาด
เบิ่งเขาหมุนมันก็เห็นตัวเลขที่ว่ามันออก ออกมาตอนเขาหมุน
แม่นตัวหลวงพี่ที่หลวงพี่ปล่อยแบบบ่ครับ
นี่คู่หนึ่ง
อ๋อ
โอ้แสดงว่ามีหลายกู
มีคู่หนึ่งแต่สามตัวสามตัวบ่แม่นชุดนั่น แต่ว่าสองสองตัวล่างนั่นแม่น
บัดนี้ หลวงพี่เห็นรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
บ่เห็น เห็นแต่สามตัวสองตัวมันมันเห็นอยู่แต่มันจำบ่ได้
สามตัวทั้งหน้าจำบ่ได้บ่ครับ
บ่แต่ว่าข้างหลังจำได้
เลขไทยจำได้
แม่นจำได้ข้างหน้าพยายามตื่นมายังนึกคิดอยู่อีหยังน้ออีหยังน้ออยู่
เริ่มมัดตีหลวงพี่
แม่น
บ่ได้อันพ่อหก
โอ้เสียดายเนาะบ่
หลวง
ตัวซ้ำ
ได้หกตัว
พี่ก็ว่าถ่ายเอาโทรศัพท์ถ่ายคลิปไว้เนาะ
อยู่ในฝันบ่
แม่นอยู่ในฝัน
ฝันเป็นโยมหรือเป็นพระ
เป็นพระเป็นพระนี่เราไปนั่งไปนั่งเบิ่งเขาหมุนหมุนไอ้
ในความรู้สึกเป็นพระ
หมุนวงล้อน่ะ
ครับ
ไปนั่งเบิ่งเขาหมุน
อืม
มันก็ประกาศผลออกพุ่นละ
อ่า
ยังไงใน
สัญจรนี่แล้วแม่นบ่
แม่นในฝันยังห้องยังห้องอยู่
ครับ โอ้ดีใจ
โอ้เขาเต็มเต็มเจ้านี่ว่าอ้างสิล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าสามตัวมันเป็นอีกตัวหนึ่ง
สาม
สามตัวข้างหน้านี่รางวัลที่หนึ่งจำบ่ได้แม่นบ่ครับ
จำบ่ได้
ลองคิดเบิ่งดูว่าจำได้
คิดคิดแต่เช้าแล้วคิดคิดบ่ออก คิดบ่ออก
โอ้คันคิดออกมันจะได้ไปหาตัวนี้
เออ
แม่น
หลวงพี่ปล่อยไปตัวใดครับ ตัวหลวงพี่ปล่อยไป
ปล่อยไป อิหยังก่อนนั่นลืมซ้ำ ปล่อยไปเก้าห้าสามกับเก้าเจ็ด
ครับ
แต่จะมีสองสองตัวล่างที่ว่ามันออกตรงกับในความฝันเมื่อคืน
สองตัวล่างมันออกตามที่หลวงพี่ให้มันบ่ครับ
เก้าเจ็ด มันแต่ว่ามันออกเจ็ดเก้า
โอ
ออก้เป็นเจ็ดเก้า
แม่น
หลวงพี่ให้เก้าเจ็ด
แม่น ในความฝันเลขล่างเมื่อคืน
ครับ ตัวบนเนี่ยป่ะนี้หลวงพี่
ตัวบนนะเป็นหกหกสอง
โอ
อืม
้
หืม หกหกสอง
วันนี้มันสิได้เพิ่มหกหกสองน้ำดีเนี่ย
แม่นในในความฝันที่ข้อมูลออกมาจำได้เป็นหกหกสองกับเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
เมื่อคืน
ครับ
หลังจากที่ว่าเอาตัวเลขชุดนี้ไปเสี่ยง ไปเสี่ยง ว่าในความฝันว่าดีใจว่ามันเข้าเจ็ดเก้าเก้าเจ็ด
ครับ
แต่ว่าสามตัวสามตัวมันบ่แม่นเก้าห้าสาม
เพิ่ม
มันเป็นหกหกสอง
มานี่เพิ่มเพิ่มบ่ครับหลวงพี่
ในในความฝัน
เพิ่มหกหกสองลง
สิได้เพิ่มนั่นบ่ครับหลวงพี่
เพิ่มเพิ่มก็ได้ หนึ่งหนึ่งธันวาเนาะ
หนึ่งธันวา
ก็ได้
ปากกาบ่ออกแล้ว
เด็กร่มมึงหนึ่ง
เป็นหอนรางวัลที่หนึ่งแต่ว่าเสีย
แม่นมัน
เห็นแต่ได้
อย่างเดียวเนาะ
ตื่นมายังคิดอยู่อหย่างน้ออหย่างน้อแต่ว่านั่นอยู่หลักแสนนั่นหลักแสนเป็นเลขหก ที่ที่นึกได้แต่ว่าอีกสองตัว
สองตัวข้างหน้า
บ่หลักแสนเลขมันมีหก
หลักแสนเด็กมีหกหก
หลักแสนเป็นเลขเลขหก
อ่า
แต่ว่าก่อนจะมาหลังเลขหกมาน่ะมันจำบ่ได้
พันหลักแสน อืม
เป็นเป็นเลขอีหยัง
สามตัวท้ายยังมีหกหกสองอีกอยู่เนาะ
แม่น
หกแห้งตัวนี้
โอ้หกนี่คือโพดเทฮีนี่
หลักแสน
หึโศกไส้
หกมาแรง
หกมาแรงว่าสั่น
ครับ มันว่าหกมาแรงหมด
ห่วย
อืม
สองเจ็ดหกหกมันอยู่แถวแถวนี้ตัวนี้
ถือใจโชค เอ้ย
จัดหนักจัดเตรียมมาโศกไส้
เอาเอาเอาตัวนั้นก่อนเนาะ
ครับ ตัวเก่านี่ตัวเก่านี่
เก้าห้าสามเจ็ดเก้า อันนี้ปล่อยหลังวันพระ
แต่ว่า สองตัวล่างนี่จำได้แม่นแม่นบ่ครับหลวงพี่
แม่นเพราะว่าอย่างที่เพราะว่ามันถือมันดีใจในความฝัน
ถือว่าเจ้าของถือแล้วตี
แม่นบ่บ่กลับหัวล่ะ เอาเลขฝันมัน
เขียนแต่ฝันคือ
เลขฝัน หก หก สอง เจ็ด เก้า
อืม
นี่จะได้ทุ่มเข้าไป
เอาวงกลมไหมแน่บัดนี้
เก้า
มีตัวใดทุ่มเข้าไป
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า
โอ้โศกไส้ยิ้มจุยๆเลย
มีเท่าไรทุ่มเข้าไปเลยบ่ครับ
ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ
หกหกสองด้วยครับพี่น้องมีเท่าไรทุ่มเข้าไป
ทุ่มมัดมีละชุดนี้
แม่น ว่งให้อีหยังเนี่ย
คิด
หาสาม คือสิว่ง ว่งเอาตัวพีดีกว่าเนาะ
เย็บ เออเอาแล้วแต่หลวงพี่
อืม
สามสามตัวมันก็ได้หลาย
บ่งเอาตัวฝัน
อ่า
หลวงพี่มั่นใจแล้วคงเห็นคักปานนั่นเนาะ
แม่นแต่ว่า จำพยายามพยายามนึกคิดอยู่ว่าไอ้ สามตัวนาน
ตัวใดตี
นึกได้แต่เลขหก แล้วอีกสองตัวมานึกบ่ได้
เขียนแต่ฝันไปซื้อก็ได้หรอครับ
บ่มีหม่องเขียนเลขโทรเลยเนาะ
โอ้หลวงพี่เพิ่น
คนจำได้อยู่ดอก
หลวงพี่เศร้าให้เลขโทษแล้ว
เอฟซีของหลวงพี่
แต่ป่านนั้นก็ยังมีโทรอยู่
เพิ่นก็คือหลวงพี่เพิ่นบ่สะดวก
ผ่าน
หลวงพี่
ครับ
ผ่านแอดมินก็ได้ดอกเนาะ
แม่นเบิ่งน้ำช่องเอาก็ได้ดอก
อืม
หลวงพี่มั่นใจ ชุดใดหลายจ้ะนี่
สามตัวมันใจชุดเลขฝัน
หกหกสองนี่บ่หลวงพี่
ครับ แม่นสามตัวสองตัวก็ได้ เพราะว่าขอที่แรกกันได้เก้าห้าสามกับเก้าเจ็ด เราเพิ่งมาเสี่ยงเมื่อคืนฝันว่าไปนั่งเบิ่งอยู่กองฉลาก
ได้ไปหากองสลากเนาะครับเนาะ
เขา แม่นจากอยู่ไสในกองกรุงเทพกองฉลากก็ได้บ่เคยไปแต่ว่า แต่ไปนั่งเบิ่งนั่นมีคนหลายๆมันมีเขาหมุนคือจังในใน
ในโทรทัศน์นี่
ใน ในโทรทัศน์ในโทรศัพท์แหม
ที่เราเห็นนี่เตี้ย
แม่นคือเราเห็นเราเบิ่งนั่นล่ะ ไปนั่งโตเบิ่งนำเขาพุ่นน่ะ เขาหมุนกุดุนกุดุนลูกก็ตกลงมาเพื่อน
เห็นเป็นตัวไรครับบัดนี้
ที่จำได้ตัวสามตัวหลังนั่นคือหกหกสอง กับเจ็ดเก้า
หกหกสองกับเจ็ดเก้านะครับ
หกหกสองกับเจ็ดเก้าเด้อพี่น้อง
แม่น
เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ตรงกันกับเลขหลวงพี่ฝันปล่อย
ปล่อยไป
วันพระเนาะ
แม่นเพราะว่าเสียงเสียง เลขเก้าห้าสามกับเก้าเจ็ดมันขึ้น
เอาตามนั้นเลยครับพี่น้องตัววงกลมตัวมักตัวชอบกับตัวขีดเส้นใต้ด้วยครับ
เขียนเก้าหาสามกับเก้าเจ็ดแต่ เห็นตอนหมุนนั่นเป็นเจ็ดเก้า
ไปหาลอตเตอรี่ไว้รถเก้าเจ็ดเจ็ดเก้า เพราะว่าในความฝันมันขึ้นมันออกลาง
เอาตะลุ่ม
โทษหลวงพี่
แม่น
ขออนุญาตนะครับ
ตัวใดหลวงพี่ที่เป็นตะลุ่ม
หลวงพี่หยิบหยิบ
เก้าเจ็ดเก้า
หยิบอย่าหยิบหยิบไปซ้ำนั่นแหละครับ
เจ็ดเจ็ดในในความฝันที่ไปเห็นนั่นคือเจ็ดเก้าลาง
ครับ
สามตัวหกหกสอง
ขอถามไหมนะครับหลวงพี่อันนั้นที่หลวงพี่ฝันเห็นนะ เห็นเขาหมุนออกกองสลากน่ะออกตัวใดครับหลวงพี่
สามตัวหกหกสองกับเจ็ดเก้า
หกหกสองเป็นเป็นรางวัลที่หนึ่งบ่ครับ
แม่นรางวัลที่หนึ่งนะ
แต่ว่าสามตัวนั้นเนี่ยจำบ่ได้
จำได้แต่เลขหกคิดคิดจำได้นึกได้แต่เลขหกแล้วอีกสองตัวนั้นนึกบ่ออก
อยู่หลักแสน
แม่นเลขหกอยู่หลักแสน
พันกับหมื่นนี่จำบ่ได้แม่นบ่ครับ
บัว ที่ที่เห็นที่ที่เห็นนั่นคือเลขหก เลขหกอยู่หลักแสนแล้วก็บานสามตัวสามตัวหลังนี่คือหกหกสอง ส่วนส่วนสองอีกสองตัวนั้นนึกบ่ออก
แต่เลข ท้ายสองตัวนั้นเจ็ดเก้า
คือเจ็ดเก้าแม่น
หนึ่งธันวาคมเด้อพี่น้องนะครับ
หนึ่งธันวาคม
จัดไป พันคุณพันหมดหลวงพี่
ตัวใดก็ว่านำลงเลย
มันหน่อยโพดพันคูณพัน
หลวงพี่
อืม
ตัวใดก็